ยินดีกับนายใหญ่ยินดีด้วยขอรับ วันนี้เสี่ยงอิงเทียนตายไป หมู่บ้านอัศวินก็ล่มสลาย ต่อจากนี้ไปยุทธภพนี้ก็ไม่มีใครกล้าเป็นศัตรูคู่แข่งกับผาเหนือเมฆแล้ว
ประมุขยุทธภพ ไม่ได้จะเป็นกันง่ายๆเจ้าเองก็เห็นนี่ สำนักงอใบ เป็นก้างชิ้นโตเลย
เหตุใดนายใหญ่ถึงเมตตาสำนักงอใบ มอบยาถอนพิษให้กับพวกเขาล่ะ
ยิ่งมีคนต่อต้าน ก็ยิ่งต้องชักจูง หากข้าไม่มอบยาถอนพิษให้สำนักงอใบปล่อยให้พวกเขาตายคนอื่นๆก็ต้องต่อต้านข้าด้วยเช่นกัน เพื่อแก้แค้นให้สำนักงอใบ ข้าต้องการเป็น เจ้าของหกสำนัก หายไปหนึ่งข้าเองก็ไม่รู้สึกดี
แต่พอพวกเขาหายดีแล้วเกรงว่าจะยิ่งเหิมเกริมไม่ฟังท่าน
พิษของพวกเขา หายได้จริงเหรอ
ที่แท้นายใหญ่ ก็มีแผนไว้แล้ว
หกสำนักอยู่ในกำมือของข้าแล้ว แต่เจ้าโป้อังสอนั่น
นายใหญ่ ตอนนี้โป้อังสอบฝีมือก้าวหน้าแม้แต่เซี่ยงอิงเทียนก็ยังไม่สามารถต่อกรได้ หนำซ้ำหมิงเย่สินก็คอยช่วยเหลือคิดอุบายให้เขา นายใหญ่ ท่านเองก็โปรดระวังตัวด้วย
พูดเมคาเจ้ามีอะไรไม่พอใจ ก็พูดมาตรงๆอย่าอ้อมค้อมเลยข้าไม่สบายใจ
คือนายใหญ่ อ้า นายใหญ่ช่างฉลาดยิ่งนัก สิ่งที่ข้าอยากพูด คือหมิงเย่ซิน ไม่ควรปล่อยไว้
ไม่ควรปล่อยหมิงเย่ซินไว้จริงๆงั้นเจ้าจะฆ่านางให้ข้าเหรอ
คือว่า ข้าน้อยข้าน้อย
ทำไม ไม่กล้าใช่ไหม เหลิงเย่หลิงซิง พวกเจ้าพูดอะไรบ้างสิ ข้ารู้ว่าทำไมพวกเจ้าถึงไม่พูด เพราะห่วงความเป็นพี่น้องของพวกเจ้าเลยไม่อยากจะลงมือ อีน้ำเฟย เจ้าเป็นคนรักตัวกลัวตาย มีเย่ซิงคนเดียวเจ้าก็รับมือไม่ได้ แล้วยิ่งมีโป้อังสอด้วยแล้วหมิงเย่ซินยิ่งไม่สมควรปล่อยเอาไว้ ข้าหวังว่าจะมีใครฆ่านางให้ข้าสักคน
ข้าน้อยไร้ความสามารถได้โปรดอภัยด้วย
ผาเหนือเมฆของข้า แค่คนทรยศคนเดียวก็จับไม่ได้ ข้าขอถามอีกครั้ง ใคร กล้าที่จะฆ่าหมิงเย่ซินให้กับข้า
ข้าเอง
ฮะ
ฮะ ฮะ ท่านก็มาเหรอ
อืม
รู้แล้วใช่ไหม ว่าเซี่ยอิงเทียนตายแล้วพวกเราล้างแค้นให้ท่านพ่อสำเร็จแล้ว
แค่ได้ยินแล้ว แล้วก็เห็นแล้ว
หืมท่านเห็นแล้วไปที่นั่นมาเหรอ
เรื่องเกี่ยวกับการล้างแค้นให้สามีข้า และความเป็นความตายของลูกชายข้า ภรรยาและแม่อย่างข้า ก็ต้องไปสิ
อืม ท่านรู้สึกโล่งใจแล้วสินะ ความปรารถนาทั้งชีวิตที่จะได้เห็นลูกชายของตัวเองฆ่าศัตรูล้างแค้นสำเร็จแล้ว <laughs> ทำไมอ่ะเซี่ยอิงเทียนตายไปแล้วท่านไม่ดีใจเหรอ
ได้ฆ่าศัตรูของสามี ข้าต้องดีใจแน่ แต่เขาตายจริงเหรอ
ความหมายท่านคือเซี่ยอิงเทียนยังไม่ตาย เป็นไปไม่ได้ โป้อังสอฆ่าเขาแล้วข้าเห็นกับตา
เขายังไม่ตายหรอก
เป็นไปไม่ได้ ข้ากับโป้อังสอฟันเขาไปตั้งหลายแผลโป้อังสอยังล่อให้เขาโดนระเบิดร่างแหลกเป็นเสี่ยงๆจะไม่ตายได้ยังไงเป็นไปไม่ได้
คำถามก็คือ ร่างแหลกเป็นสิ่งเสี่ยง และมีใครเห็นศพเซี่ยงอิงเทียนบ้างล่ะ
ร่างแหลกไปเสี่ยงๆไปแล้วจะยืนยันได้ยังไง
เป็นเช่นนั้นแล้ว ก็ไม่ได้หมายความว่าคนตายคือเซี่ยงอิงเทียน
นี่ท่าน ข้าว่าหลายปีมาเนี่ยเพราะความแค้นวนเวียนในสมองท่านพอเซี่ยอิงเทียนตายไปท่านไม่ดีใจไม่พอแถมยังดูเย็นชา ท่านแค่ไม่ชินใช่หรือเปล่าล่ะ
พ่อเจ้าเป็นวีรบุรุษ เซี่ยงอิงเทียนยังสามารถเอาชนะเขาได้แสดงว่าเขาไม่ใช่ยอด เขามันจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ จอมอุบาย คิดว่าจะโดนฆ่าตายง่ายๆอย่างนั้นเหรอ ถ้างั้นการเป็นประมุขมายี่สิบปีของเขาก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เขายังไม่ตายจริงเหรอ ไม่หรอกเป็นไปไม่ได้